สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเพจเซียนสนนะครับ แล้วก็แฟนๆผ่านทางทุกช่องทางนะครับ วันนี้เจอกันเหมือนเดิมครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลคัดทีเด็ดเน้นๆเนื้อๆ3ทีมนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องอย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาคุยกันนะฮะพิมพ์ @sonn ย้ำอีกครั้งนะครับ @sonn นะครับเพิ่มเพื่อนมาทีเด็ดดีๆข่าวสารบทวิเคราะห์มีเพียบนะครับอย่าลืมนะครับฝากกันด้วย ส่วนฟุตบอลวันนี้ครับเป็นวันจันทร์ที่ฟุตบอลเพียบนะครับทั้งลาลีกาสเปนพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงกัลโช่เซเรียอานะครับกลับมาเตะกันครบ โดย วันนี้เนี่ยก็คัดมา 3 ทีมนะครับเกมคู่แรกครับมองมาที่พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับเกมเวลา 2:00 นะลิเวอร์พูลครับเจอกับคริสตัลพาเลซคู่นี้เนี่ย ถือว่าลิเวอร์พูลอันดับ 13 นะครับพาเลซอันดับ 18 โดยเกมนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยลิเวอร์พูลเสมอกับฟูแล่มมา 2-2 นะครับเพิ่งมีแต้มเดียวส่วนพาเลซเนี่ยก็แพ้อาร์เซนอลมา 0-2 นะครับยังไม่มีคะแนนแต่ก็ตามครับดูแล้วคู่นี้เนี่ยลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บเยอะนะครับเพราะนั้นเกมนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อการจัดทีมนะลิเวอร์พูลไม่มีโคนาเต้นะครับแนวรับที่เจ็บเทียโก้คันทาร่านี่ก็ต้องพักเดือนครึ่งส่วนเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนกับเคอร์ติสโจนนะครับ2กองกลางก็เจ็บนะฮะโดยเคมินแคลเลเฮอร์เนี่ยประตูมือ2ก็ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับส่วนเดียโก้โชต้ากับโจเอมาติปเนี่ยเป็น2คนที่ต้องเช็คความฟิตนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะมีชื่อเป็นสำรองได้เป็นอย่างน้อยนะ ด้านคริสตัลพาเลซครับเกมนี้ไม่มี กองหลังอย่างเจมส์ทอมกินนะครับแล้วก็กองกลางอย่างเจมส์แม็กอาเธอร์ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับโดยสถิติเจอกันช่วงหลังเนี่ยฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลชนะพาเลซทั้งเหย้าและเยือนเลยนะครับที่แอนฟิลด์เนี่ยชนะ 2-0 นะครับส่วนที่บ้านพาเลซเนี่ยก็บุกชนะ 3-1 เพราะนั้นก็ดูแล้วลิเวอร์พูลยังเหนือกว่านะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยพอลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องผู้เล่นเจ็บน่าจะทำให้เกมนี้เนี่ยต้องเหนื่อยหน่อยนะครับพาเลซเป็นทีมที่ตั้งรับดีแล้วก็สวนกลับคม คู่นี้เนี่ยจากเงื่อนไขเนี่ยแฮนดิแคปมาเปิดให้ลิเวอร์พูลต้องชนะ2ประตูขึ้นไป น่าจะไม่ง่ายนะครับพาเลซเนี่ยรับเหนียวแล้วก็มีทีเด็ดสวนกลับจากทั้งซาฮาแล้วก็เอเซ่ผมมองว่าบอลวันจันทร์ด้วยแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยตัวเจ็บเยอะน่าจะถ้าขึ้นนำแล้วก็เล่นประคองตัวรักษาสถานการณ์วันนี้เนี่ยน่าจะอาจจะเฉือนชนะแค่ประตูเดียวหรือถ้าพาเลซเหนียวเหนียวหน่อยก็อาจจะลุ้นเสมอได้เพราะนั้นวันนี้เชียร์พาเลซครับน่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับส่วนคู่2ครับไปดูเกมลาลีกานะครับรอบ 4 ทุ่มครึ่งนะครับเตะเร็วหน่อยแอตเลติกบิลเบานะครับเจอกับมายอร์ก้านะคู่นี้นี่ก็เป็นเกมแรกของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้นะครับ บินเบาเนี่ยก็ปีนี้อาจจะไม่ได้เสริมทีมเยอะแล้วก็เกมนี้เนี่ยจะไม่มีอินิโกมาติเนสนะครับที่เจ็บ ส่วนฝั่งมายอร์ก้าเนี่ยก็ไม่มีทางด้าน อาเรียลโรดิเกสนะครับที่เจ็บเหมือนกันด้าน คู่นี้เนี่ยเจอกันฤดูกาลที่แล้วที่บ้านบินเบาบินเบาชนะ 2-0 นะครับส่วนที่บ้านมายอร์ก้าเบียดชนะ 3-2 บ้านใครบ้านมันแต่ดูแล้วบินเบาเนี่ยถือว่าอุ่นเครื่องได้ดีนะครับสามารถชนะโซเซดาดได้ 1-0 ชนะมิลานเดส 3-0 แล้วก็มีเสมอไมล์ 1-1 นะครับส่วนฝั่งมายอร์ก้าเนี่ยอุ่นเครื่อง2นัดหลังสุด ไม่ชนะนะครับเสมออีบิซ่า 0-0 แล้วก็มีเสมอนาโปลี 1-1 มองว่ายังไงเนี่ยบินเบาเล่นในบ้านดูเหนือกว่านะครับแล้วก็น่าต้องเน้นเก็บ3แต้มนะพวกตัวหลักก็ยังอยู่กันครบนะครับอีเยกี้วิลเลียมนะครับอีเคมูเนอินเพราะฉะนั้นก็ กับเงื่อนไขแค่ชนะก็ได้เฮให้เชียร์แอตเลติกบิลเบานะครับส่วนคู่ที่3ครับมองไปที่เกมลาลิกาสเปนรอบเที่ยงคืนครึ่งนะครับเกมระหว่างเกตาเฟ่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้นี่ ทางด้านเกตาเฟ่นะครับเกมนี้ไม่มีเดเมียนซัวเรสนะแบ็คขวาที่เจ็บส่วนแอตมาดริดเนี่ยไม่มีฟิลิเป้กับโฮเซ่คิมิเนสนะ2กองหลังนะครับ ด้านการเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแอตมาดริดชนะเกตาเฟ่เย่าเยือนเลยนะครับที่บ้านตาเนี่ยหรือว่าสนามใหม่เนี่ยซีวิตัสเนี่ยแอตมาดริดชนะ 4-3 นะครับแล้วก็ที่บ้านเกตาเฟ่แอตมาดริดก็บุกชนะ 2-1 คือถึงแม้จะเป็นเกมหืดเนี่ยแต่ว่าแอตมาดริดมักจะเฉือนเกตาเฟ่ได้นะครับและเกตาเฟ่ช่วงหลังอุ่นเครื่องไม่ดีด้วย5นัดหลังสุดที่อุ่นเครื่องเนี่ยแพ้ถึง3เสมอ2ไม่ชนะใครเลยนะครับ ส่วนแอตมาดริดนะอุ่นเครื่องดีนะชนะหมด4เกมรวด ชนะแมนยูด้วย 1-0 ชนะกาดิส 4-1 แล้วก็มีชนะยูเวนตุส 4-0 นะครับเพราะฉะนั้นแอตมาดริดปีนี้เริ่มลงตัวนะครับแนวรุกอย่างกริสมันรวมถึงตัวอย่างมาทิอุสคุนย่าแล้วก็นักเตะอย่างชาวเฟลิกเนี่ยค่อนข้างที่จะคลิกกันละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กับเงื่อนไขแค่แอตมาดริดชนะก็ได้เฮให้เชียร์แอตมาดริดนะครับวันนั้น3คู่วันนี้ครับให้เชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบากับแอตเลติโกมาดริดในลาลีกาสเปนนะครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกให้เชียร์ไปที่คริสตัลพาเลซนะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้ครับและอย่าลืมนะครับแอดไลน์มาคุยกันนะครับ @sonn วันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ